เบาเบาเบา ได้ เบาได้ ไปนะ ลูกเดี๋ยวมึงเตรียมตัวแล้วไป สุดยอดของมนุษย์
สุดยอดของมนุษย์ครับ
อันนี้
ได้อย่างนี้มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับหาไม่ได้แล้ว
วางลงกับมุ้ง กับมุ้งไหม
ไปเอามุ้งมากาง
มุ้งกับมันดูดิ
ไปเอามุ้งมากาง
ไปมุ้งมากัน
ดูครับ ความเสียสละของการเป็นครูนะครับ <laughs> ทำขนาดนี้ยังไม่ตื่นครับ
อะไรเสียงดังแบกนะ
ไม่ได้นอนมานานครับ
ใส่เสา เสาใส่
กางมุ้งกางมุ้งเร็วๆเดี๋ยวยุงกัดครู
เร็ว
กางมุ้งเร็วๆเดี๋ยวยุงกัดครู เออเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ความเสียสละของคนเป็นครูนะครับ ทำงานก็หนัก เหนื่อยก็เหนื่อย
เหนื่อย
นอนก็นอนน้อย
น้อย นี่แหละครับ คนที่เสียสละของแท้
ดูเอาครับ
จะได้พักผ่อน
เขาสมควรที่จะได้พักผ่อนนะครับ
ควรแล้วที่จะได้พักผ่อน
ไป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 ที่มึงกวนไม่เลยมานอนไป
ไป
นอน ไปไหน